เป็นกองเชียร์ต้องแบบนี้ ดีใจแบบสุดๆ inner มาเต็ม เห็นแล้ว เอ็นดูเอ็นดู สวัสดีคลิปสวัสดีครับ กลับมาพบกับ 99cut บอลไทยกับผม JokeSocial วันนี้พามาชมศึกช้าง FA ครับ ระหว่างดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี FC พบกับสมุทรสาครซิตี้
ครึ่งแรกเริ่มแล้วนะครับสมุทรสาครซิตี้ ชุดสีเหลืองล้วนนะครับเขี่ยบอลก่อนจากซ้ายไปขวา แล้วเวลลิงตันถึงบอลก่อนเจฟเฟอร์สันครับกระชากขึ้นมาทางซ้ายดีดเข้ากลางลูกนี้อ้าวแม่ เติมขึ้นมาครับอาทิตย์บัวงาม อาทิตย์อยากลุกมาได้
นะครับโอ้เข้าหนักลูกนี้แล้วตัดได้ครับ
รัชพลเปิดเข้ามาจะให้กับเวลิงตันคูสครับชกมาได้ครับธีรพงศ์ บอลยังไม่พ้นอันตรายครับ แล้วยิงลูกนี้ยิงไกลเลยครับ บอลไปตกหลังตะข่ายลูกยิงของชุติคม
ถือว่าเปิดกดดันได้ดีนะครับเมื่อสักครู่นี้บอลของทางฝั่งสมุทรสาครครับ แต่ว่ายอดเยี่ยมนะครับจังหวะอ่านเกมดูยิงไกลตรงนี้ก่อนครับไม่มีอะไรครับตรงนี้ไกลมากๆเลย แล้วจังหวะบวกตรงนี้ครับอาจจะจุกเลยครับล้มทับด้วย ก็อิทธิพลนะครับ เจอทางอุดรยูไนเต็ด
ฟรีคิกของดราก้อนปทุมวันแล้วเปิดเข้ามาได้โขกครับ โขกของปีแรสครับ บอลเหมือนจะไปฉลับด้วยครับจังหวะนี้
ฟรีคิกนะครับเปิดมาแล้วโอ้โหอยู่ในลายชัดเจนนะครับเปิดมาแล้วโขกลูกนี้มีตัว ลงมาช่วยเกมรับนะครับ แล้วก็เนี่ยครับจังหวะพยายามบังคับทิศทางสะบัดแล้วครับแต่ว่ามีอาทิตย์เนี่ยครับ
วันนี้เป็นหน้าที่ของโค้ชโดนัทครับนราธรคงสมบูรณ์ครับคุมทีม แล้วจังหวะทีมขึ้นมาทางขวาลูกนี้ครับ ปฏิภาณปีเสือตุศรีเปิดเข้ามาหน้าประตูนี่ชกไว้ได้ครับธีรพงศ์ รอเพื่อนก่อนครับเอเลียสดึงขวามาแล้วเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษปีแล้วได้โขกครับแม่
โอ้โหเป็น โอกาสที่ ได้น้ำได้เนื้อนะครับของเกมนี้โดยทางปิแลสนะครับ เน้นขึ้นทางซ้ายเป็นส่วนใหญ่ครับ ไปที่ทางเอเลียสเปิดมาโอ้โหโฉบตัดมาดีด้วยครับยังดีที่คาร์ลอสซานโตสเนี่ย ชกออกไปครับแล้วดู โอ้โหเปิดมาตรงนี้
มาแล้วครับชุติคมเปิดเข้ามาอีกทีดึงยังคว้าไม่ได้เจอกระแทกครับแม่
ก็ค่อนข้างที่จะ ชัดเจนนะครับ เปิดมาลุ้นเอาโดยทางเวลลิงตันเนี่ยครับโฉบ กระโดดมาแล้วแต่ว่าเป็นชินพงศ์นะครับที่ถึงบอลก่อนสุดท้ายเนี่ยลอยตัวไปกระแทกนะครับก็ ชัดเจนนะ
ฟรีคิกของชุติคมกลิ่นจปาศรี พลิกหนีไม่ได้ครับปฏิภาณ จุติคมเปิดมาลูกนี้เอ้าเคลียร์ไม่ขาดแล้วกดลูกนี้ชันแลบครับโอ้ลูกยิงของปฏิภาณ
ตั้งมาเนี่ยกดเลยครับ แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยมันก็มีตัวบล็อกอยู่นะครับ เนี่ยกดแล้วเจฟเฟอร์สันเฟร่าครับยืนตรงนั้นวิถีบอลนี่น่ากลัวนะครับเข้ากรอบด้วย แต่ว่าสุดท้ายก็มีเจฟเฟอร์สัน
เตะมุมของชุติคมเปิดมาเสาสองครับแล้วได้โขกครับโอ้เวลลิงตัน ติดชินพงศ์ครับ
แทบจะเป็นโอกาสยิงตรงกรอบครั้งแรกเลยนะครับในเกมนี้เป็นของเวลลิงตันครูซ แล้วอยู่ตรงนั้นพอดีด้วยครับชินพงษ์แล้วเปิดยาวขึ้นมา
แล้วทิ้งมาลูกนี้คว้าไว้ได้ครับสันติภาพ ขว้างเร็วมาเลยครับทัชพลเปิดมาเวลิงตันมีความเร็วครับ แล้วเสาสองจะชา 1-0 ครับเป็นปฏิภาณปิดเสริมสู่สีครับทำประตูขึ้นนำให้กับสมุทรสาครซิตี้แล้วครับ
โอ้การประสานงานของคู่กองหน้าครับ ทางสมุทรสาครซิตี้นำแล้วครับ 1-0 โอ้แม่นมากๆครับเล่นกันไม่กี่จังหวะสุดท้ายเป็นประตูขึ้นนำนะครับ ดูอีกครั้งครับขึ้นมาแล้วแทงตรงนี้มาไม่ล้ำหน้านะครับขึ้นมาเช็คไลน์ไม่ทันครับเจฟเฟอร์สันแล้วดูเวงตันคูสให้มาครับโอ้แม่นยำ ทิ้งมาตรงนี้นี่เอาชนะได้ครับมีความเร็วอยู่แล้วแต่ว่าต้องชมจังหวะปาดมาเลยครับ นี่ครับจังหวะปาดมา ขอแค่เข้าให้แม่นครับปฏิภาณ โอ้แล้วก็ 1-0 ครับ โอ้โห จ่ายแม่นจบเยี่ยมครับ แล้วก็ ทำให้ สมุทรสาครเนี่ยออกนำครับ ได้เฮไปก่อนนะครับ เดี๋ยวดูครับหลังจากนี้นี่
คืนบอลกันมาครับทางดากอนปทุมวัน แล้วเปิดมาบ้างครับยังติด คาร์ลอสโมงมาได้ พงศิลป์เอาไปเตะอัดพวกเดียวกันเองครับบอลมาเข้าทางดากอนปทุมวันริชาร์ดเกตเปิดยัดมาแล้วจากไขว้ตีเสมอ 1-1 เหมือนกันครับ ได้ประตูจากปีแลสครับชาร์จลูกนี้ 1-1 แล้วครับ
โอ้โห ยิงมายิงกลับครับไม่โกง ปิแลสครับ ดีใจยังไม่ทันสุดครับทางฝั่งสมุทรสาครเจอดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรีตีเสมอแล้วครับ ไปเคลียร์กันไม่ขาดครับโอ้โหเตะเข้าหน้าพวกเดียวกันเองครับแบบนี้ แล้วดูจังหวะหยอดมาโอ้โหไขว้ตรงนี้เลยมาครับ โอ้โหไปเตะอัดพวกเดียวกันเองแล้วเสียหายหนักเลยครับ แล้วริชาร์ดแก๊ตเปิดมา เข้าไม่ถึงนะครับ พยายามจะไขว้ให้สวยนะครับอนุวัฒน์แต่ว่ากลายเป็นดีครับ เลยมาถึงปีแลสที่ ได้จบแบบ จัดจะกว่าครับ 1-1 ครับ โอ้โหสุดๆครับคู่นี้ ถึงบอกครับ ไม่มี
ให้มาทางซ้าย จ่ายต่อครับกิตินันมาที่เอเลียส เอเลียสดึงขวาแล้วลองยิงเลยครับโอ้โห
ใครเห็นก็ว่ายิงครับลูกนี้คงไม่เปิดแน่นอน โอ้โหจังหวะลากตัดแล้วขอลองเลยครับเอเลียส ดูครับข้างใน ก็มีเพื่อนนะครับแต่ว่า ตัดสินใจ
โยนขึ้นมาทางขวาลูกนี้ ริชาร์ดเกรตครับอยู่ที่บอลแล้วจี้มาริชาร์ดเกรตดึงขวา ดึงจังหวะอีกทีดึง แล้วคมควายลูกนี้ส่งโมงลูกนี้ของเอเลียสครับแม่ ข้ามคานครับ วันล้ำหน้าไปก่อนครับแม่
โหแต่ว่าทีเด็ดคือลูกจ่ายลูกนี้ของริชาร์ดแก๊สเนี่ยครับ โอ้ให้มาแต่ว่าเอเลียส
กลับมาที่จุติคมดีดอกซ้ายกับเตชิน เตชินดึงเข้าขวาแล้วเปิดมาเสาสองได้โค้งเลยโอ้โห ไปเช็ดหน้าต่างครับลูกโขกของสิริชัย
โอกาสครั้งหนึ่งนะครับของสิริชัย โอ้สอดไปสวยครับ เปิดทิ้งไปทางลึกโอ้พยายามเล่นเสาแรกนะครับทางสิริชัย
เอเลียสเฟอร์นันเดสให้มาลูกนี้กับพันธมิตรประพันธ์ไม่รับหน้าครับแล้วยัดมาตรงกลางจังหวะยิงเลียดแล้วเป็น 2-1 ครับโอ้โหลูกยิงของอิทธิพลเอกปรัชญาครับ แล้วแม่ เฮเกอร์ครับแบบนี้
โอ้โห มา เจอล้ำหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนครับว่า ก็แบบนี้ก็ชัดเจนนะครับ ล้ำตั้งแต่จังหวะนี้แล้วครับ ทางพันธมิตรประพันธ์ โอ้ให้มาที่อิทธิพล เพื่อนในรับหน้าครับเจ้าตัวเนี่ยจบสวย มาดูจากภาพก็ชัดเจนนะครับ
วันนี้ทอศดีครับกำลังเช็ค จังหวะเมื่อสักครู่นะครับ
ของทางอิทธิพล
แล้วได้ประตูครับ
โอ้โหเป็นประตูครับน่าจะมีการตีเส้นครับแบบนี้ เดี๋ยวต้องดูครับภาพมาจากห้อง VR เรื่องของการ ตีเส้นนะครับ โอ้เดี๋ยว ครับ เนี่ยครับถ้าดูจากภาพ ถ่ายทอดสดโอ้โห
เป็นพันธมิตรประพันธ์นะครับที่ ภาพนี้คือไม่ล้ำหน้าครับ
ครับ โอ้โหเนี่ยจุดเริ่มต้นมาจากพันธมิตรประพันธ์นะครับที่แอสซิสต์มา ให้ตรงนี้ครับ แล้วอิทธิพลยิงแบบ ยอดเยี่ยมเลยครับ คือผู้ช่วยผู้ตัดสินเนี่ยยกธงว่าล้ำหน้าครับ <laughs> เหมือนกับที่เราเห็นนะครับแต่
เอเลียสเฟอร์นันเดสจีมาเป็น 3-3 ครับตอนนี้เอเลียสให้มาทางซ้ายที่พันธมิตรประพันธ์จับแล้วลองกดซ้ายลูกนี้เข้าไปครับเป็น3-1ครับจากพันธมิตรประพันธ์ครับ
จบได้อย่าง เด็ดขาดเลยครับ โอ้สะใจครับคราวนี้ได้เฮสักทีครับ โอ้ คือหลุดมา 3-3 เนี่ยก็ต้องชมจังหวะจบสกอร์ครับ
จบ 90 นาทีครับดราก้อนปทุมวันเอาชนะสมุทรสาครซิตี้ไป 3-1 เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไปจะไปพบเจอกับแบงคอกยูไนเต็ดนะครับสำหรับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับรักบอลไทยเชียร์บอลไทยเพราะบอลไทยอยู่ในสายเลือด